สวัสดีครับ พบกับผม SagoTech นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูงานที่เป็นของแต่ง วี แซด หกหนึ่ง ของลูกค้ากันนะครับ ก็จะมีตัวรางด้านหน้า มีแมกกาซีน มีหมุดที่เป็นตัวหมุดคันลัง มีตัวแปลงที่เป็นตัวแปลงพันท้ายที่ยึดกับไอ้ ducktail ของ วี แซด หกหนึ่ง ให้กลายเป็นไอ้ราง Picatinny แล้วก็เข้ากับสต็อกพับ อันนี้กดปุ่มพับได้นะ แล้วก็ วี แซด หกหนึ่ง ตัวหมุดเนี่ย ลักษณะของมันเนี่ยมันจะเป็น ไม่รู้กล้องโฟกัสป่ะ เป็นกลมๆ แล้วก็มีเดือยอยู่ข้างหลัง เดือยตัวนี้ก็จะมีเขี้ยวใหญ่กว่าด้านในนิดหนึ่ง มันจะคอยไปรับเข้ากับตัวโบว์ ก็คือตัวคันลังนี่ เดิมๆมาเนี่ย ของลูกค้าเขาคันลังหาย ก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมาปริ้นออกมา ใส่แทนกัน ไม่ได้ทนทานเท่าของแท้ที่เป็นโลหะ แต่ว่าก็ใช้แทนกันได้ แล้วถ้ามันพังก็ปริ้นใหม่ ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเรามาลองใส่อุปกรณ์แต่งกันเลยดูดีกว่า วี แซด หกหนึ่ง เนี่ย พานท้ายของเขา เขาจะมีหมุด อุ้ย มีหมุดอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ เราทำการกด กดแล้วสไลด์ออกได้เลย แล้วก็เอาตัวแปลงของผมใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ พับ อืม ได้ ทรงสวย แล้วก็ใส่รางด้านหน้า มีน็อตให้ขัน ถ้าเกิดมันหลวมไปเราก็ขันได้ แล้วก็แมกกาซีน แมกกาซีนเดิมๆ รู้สึกจะเป็น สิบ นัด สิบห้า นัด อันนี้ไซส์นี้ของผมน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ นัด แล้วก็ด้านหน้านี้เว้นช่องเอาไว้ อันนี้ไม่มีเป็นดัมมี่นะ ไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีกรวยด้านใน เดี๋ยวผิดกฎหมาย <laughs> เราเอาทำสวยๆพอ ใส่เข้าไป ปุ๊บ เราก็จะได้ วี แซด หกหนึ่ง ที่เป็นทรงปืนยาว น่าจะถูกใจสายแต่งปืนสาย ดี ไอ วาย หลายๆท่าน ก็ยังไงก็ฝากช่อง SagoTech ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ